ผีพนัน แม่เล่นการพนันเล่นไพ่กินเหล้า ยายจ๋าเอ้ยตั้งแต่ได้ลูกเขยผัวฝรั่งทำให้แม่เสียนิสัย ความผิดเกิดจากหนูวันเนี้ย เข้าเก้าปีหนูไม่ไหวแล้วนะตามล้างตามเช็ดเนาะแก้ไขปัญหาจนไม่ไหวได้ออกปากออกเสียงกันในปีที่ผ่านมาเนาะสวัสดีค่ะพี่น้องขาก็มีเรื่องเล่านะชีวิตเมียฝรั่งนะฮะอืมยายจ๋าหนูแต่งงานมานะคะเนี่ยจะเข้าเก้าปีแล้วกลับไปทุกครั้งต้องใช้หนี้ล้างหนี้ล้างสินเงินเดือนให้ก็ยังเหมือนเดิมน้อง เอ่อ เพราะ น้องเกติดยานะคะมีปัญหาเนาะใหญ่ตกอยู่ที่เราได้ผัว มาแรกๆเขาก็ช่วยหนักเกินแรงเขาลุก เราก็ลุกขึ้นมาทำงานเอาเงินตัวเองช่วยเหลือครั้งสุดท้ายกลับไปเมื่อปีที่แล้วนี้เพิ่งกลับมานะคะเดือนเมษาที่ผ่านมานี้ ไม่ ไหวนะเมษาที่ผ่านมานี้นะคะ ไม่ไหว จริงๆ พูดเสมอว่าจะไม่ใช้หนี้ให้แล้วนะอย่าทำตัวแบบนี้อีกเพราะหนูไม่ไหวตอนนี้ผัวก็เริ่มจะเบื่อหน่ายเพราะเราทำงานนะคะหาเงินหาแต่เงินไม่มีเวลาให้เขาแถมไม่มีเงินเก็บเลยและ ยังขอเขาเพิ่มอีกต่างหากนะคะจะเข้าเก้าปีมาแล้วหมดแรงจริงๆบอกแม่เป็นครั้งสุดท้ายว่าถ้าสร้างหนี้อีกก็จะไม่ช่วยเหลือแล้วนะน้องชายถ้ามันสร้างเรื่อง ให้อีก นะจะไม่ช่วยแล้วปล่อยให้มันติดคุกไปเลยเงินเดือนก็จะให้แค่เดือนละหมื่นห้าเนาะกินกันสามคนมีพ่อมีแม่แล้วก็มีน้องชายนะคะ อยู่กินกันเนาะช่วงนี้ต้องเซฟตัวเอง นะคะมา ใช้รอบนี้ หมดมาใช้หนี้รอบนี้หมดบัญชีไม่เหลือ บ้านถ้าคิดจะ เอาไปจำนองอีกก็ปล่อยให้เขายึดไปเลย ที่นาที่มีอยู่ถ้าไม่เปลี่ยนชื่อให้หนูหนูก็จะไม่ไปเอาออกนะแม่ก็เลยยอมยกโฉนดนะคะให้เปลี่ยนโฉนดให้เนาะ เออพอใช้หนี้เสร็จ หนูก็เอามาด้วยเลยยายจ๋าเอ้ยและประกาศ กับที่บ้านเลยว่าถ้าใครให้แม่ยืมเงินหนูจะไม่ชดใช้บอกป้ากับลุงน้านะมีน้าที่เข้าใจนะบอกว่าเออกูเตือนมันแล้วมันก็ไม่ยอมฟังนางเอ้ยไม่รู้จะว่ายังไงแต่ส่วนลุงส่วนป้าเขาบอกว่าเกิดมาเป็นลูกหน้าที่ลูกก็ทำไปความสุขของพ่อแม่ไม่มีสิทธิ์มาสั่งพ่อแม่ว่าซั่น ทำได้ก็ทำไปอืมเราก็ไม่เถียงอะนะเงียบดีกว่าเนาะ ลุง พอพูดไปก็แค่นั้นไม่ไหวนะแล้วเงินไม่ได้หล่นมาจากฟ้าในความรู้สึกของเราว่าไม่ไหวจริงๆทำงานก็ได้เงินมาให้ นี่ผัวเบื่อหน่ายก็จะทิ้งละ ใครรับผิดชอบผัวทิ้งก็หาใหม่สิอืมคำนี้เป็นคำของลุงป้าข้างบ้านนะคะ เออเขา คนข้างบ้านเขาย้ายไปเยอรมันเนาะแต่งงานกับเยอรมันแล้วไปอยู่สวิตเซอร์แลนด์บอกได้ผัวรวยกว่าเดิมดูสิ เออเขายังได้ดีเลยอะไรอย่างมึงนะเถียงไม่ออกเลยนะคะแต่ก็เออ พูดไปก็แค่นั้นแหละเนาะก็เลยนิ่งคำพูดหนึ่ง อ่าไม่ใช่แค่ลุงพูดแม่ก็พูดเหมือนกันว่า เล่าให้ฟังว่าเขาได้ผัวใหม่ได้เงินมาให้แม่เขาเยอะกว่าเดิมกลับมารอบนี้ซื้อรถใหม่ให้แม่เงินสดแม่บอกกูไม่เห็นได้อะไรเหมือนเขาเลย เราก็เลยตอบไปว่าถ้าแม่ไม่สร้างหนี้สร้างปัญหาหนี้สิน เออกลับมานะชดให้ชดใช้เงินที่ใช้หนี้ก็ซื้อรถเงินสดได้เลยนะแม่นะเนาะพูดขึ้นแม่ก็โกรธมึงเป็นลูก อย่ามาสอนกูทั้งๆที่ทำ ไม่ถูกแต่ก็พูดไม่ได้ยายจ๋าเอ้ยทั้งๆที่ทำ เอ่อกลับมาแต่ละรอบนี่นะคะ และเพื่อนก็ส่งเงินให้แก นับตั้งแต่กลับมารอบนี้จะส่งเพิ่งส่งเงินให้แกวันที่สิบห้าที่ผ่านมานี้นะคะหมื่นห้าเนาะพอเมษาที่ผ่านมานะคะกลับมา เออ เท่านั้นเงินจะส่งถึง ใครจะเจ็บจะป่วยใครจะ ช่วงนี้ไม่มีเงินแล้วแม่ก็เริ่มบ่นว่าอ้างน้องอ้างพ่อ เราบอกไม่ฟัง ปิดเลย ตั้งแต่มานี้เพิ่งโทรตอนส่งเงินให้แกนี่แหละนับจากที่จะ นับจากนี้จะไม่ฟังและจะไม่โทรเนาะพยายามเซฟตัวเองสักหน่อยไม่ไหวแล้วยายเอ้ยเหนื่อยใจ ทุกข์ใจที่ทำให้หวังที่จะให้แกปลื้มปิติแต่ไม่หรอกนะเพราะมันต่อยอดขึ้นไม่ได้เลยมีแต่ไปชดใช้หนี้นะสภาพก็อยู่เหมือนเดิมช่วยเพิ่มเติมไม่ได้เลยจริงๆกลับมารอบนี้คุยกับสามีฉันจะเก็บเงินฉันจะดูแลเธอฉันจะไม่ทำงานตอนเย็นแล้วฉันเหนื่อยฉันหมดแรงสามีตอบสั้นๆทำให้ได้ก่อน เออต้องมาไม่ต้องเอยไม่ต้องมาพูดอย่าเพิ่งพูดอะไรประมาณนั้นนะคะเราไม่มีลูก แล้วก็ แล้วก็เมืองไทยก็มีแค่พ่อและแม่น้องชาย ใจจริงอยากดูแลเขาเป็นอย่างดีนั่นแหละ แต่สิ่งที่เขาทำเราไม่ไหวจริงๆยายจ๋าเอ้ย คิดแล้วก็เจ็บปวดหัวใจ ถามว่าอยากให้ลูกอยากได้ลูกฝรั่งไหม ก็อยากได้แต่เราห่วงทำงานหาเงินส่งบ้าน กลัวมีปัญหา มาปีนี้หนูก็สี่สิบ สี่สิบเอ็ดแล้วนะคะ สามีก็ห้าสิบหกจะย่างห้าสิบเจ็ดเนาะเขามีลูกชายคนหนึ่งมีหลาน น่ารักมาหาทุกอาทิตย์ คิดว่าแกแก่แล้วคงไม่เอาแล้วล่ะ สามีไม่ได้คิดอยากจะไปอยู่เมืองไทย เพราะไม่ชอบบรรยากาศที่บ้าน และอาการของพ่อแม่กลับไปทุกครั้ง ถ้าแกไปด้วย แกก็จะอยู่บ้านแค่อาทิตย์เดียว เหมือนกับเรา บังคับ แล้วก็จะมาอยู่ที่พัทยาหรือไปภูเก็ตนะคะเพราะไปทีก็สามอาทิตย์บางทีก็สี่อาทิตย์แม่เคยด่า ว่ากลับมาบ้านทั้งทีมึงก็ไม่เคยอยู่กับแม่กับพ่อเลยวิ่งตามแต่ผัวอยู่แต่กับผัวดูแลแต่ผัว ไม่ให้เวลาพ่อแม่ จะอยู่ได้ยังไงสภาพห้องเราที่บอกว่าอย่าให้ใครเข้ามายุ่งนะเลอะเทอะ ก่อนไปต้องโทรไปบอกให้ทำความสะอาดสามีบอกฉันอยู่ได้ เพื่อเธอแค่นี้นะหนึ่งอาทิตย์พอเขาก็โอเค สารพัดเยจ๋านะฮะ อุ้ย อุ้ยหลุดนะ นับจากวันนี้ จะดูแลตัวเองเพราะความสุขที่แท้จริงที่ให้เราได้ก็มีแต่สามีส่วนทางบ้านน้องเหรอมีแต่ปัญหาหนูทำงานส่งเสียบ้านเออออกจากบ้านมาตั้งแต่อายุสิบแปดทำงานส่งบ้านมาตลอดแต่ก่อนพ่อแม่ก็ไม่ได้หนักแบบนี้มานิสัยเสียตอนได้ลูกเขยฝรั่งนี่แหละจริงๆเราก็อยากให้เขาสบายเนาะใช้หนี้ใช้สินให้แล้วอยากอะไรก็อยากได้อะไรก็ให้ เนาะจบแล้วคิดว่าจะดี แต่พ่อแม่มีความสุขสุดท้ายยิ่งกว่าเดิมสาวๆ เออจริงๆชีวิตวันนี้ใครจะคิดว่าอย่างไรก็ตามนะคะกับพ่อแม่เนาะหมดแรงหมดพลังเนาะเพราะไม่ไหวจริงๆแต่ก็ไม่ทิ้งหรอกขอพักทำใจสักพักก่อนถ้า เออสบายใจขึ้นอืมมาเล่าสู่กันฟังนะพี่น้องขา ดูแลแค่ช่วยเหลือตอนนี้เพราะไม่ไหวจริงๆแต่ถ้าเกิดแกสร้างหนี้หรือว่าปัญหาใหญ่อีกครั้งก็ไม่รู้จะทำใจได้ไหมแต่ก็ต้องทนนะคะพยายามที่จะเข้มแข็งพยายามขู่แกได้เอาโฉนดที่นามาด้วย <laughs> เนาะรอดูกันนะคะจะไม่คุยจะไม่ล้อเล่นถึงเวลาส่งเงินก็จะปล่อยไปเพราะถ้าเราฟังคำพูดของแกอ่าแล้วก็จะอดไม่ได้นะคะอืมฟังเด้อหัวใจแม่เอ้ยพ่อเอ้ยหัวใจเจ้าทำด้วยอะไรนะคะถ้าลูกพินิจพิจารณาพูดออกมาขนาดนี้แล้วก็ให้ตั้งสติเนาะ ให้มีสติคิดนำลูกเจ้าแดเมื่อก่อนชีวิตเมื่อก่อนไม่มีลูกเขยฝรั่งนะคะก็ยังอยู่ได้ อืมไม่เกิดปัญหานะปัจจุบันคุณถึงแม้คุณจะมีลูกเขยฝรั่งเงินที่คุณใช้คุณผลาญนะคุณเอาไปเล่นคุณนะไปดื่มคุณไปเลี้ยงชาวบ้านหรือสร้างหนี้สร้างสินนะคะแทนที่จะต่อยอดชีวิตให้ดีขึ้นน่ะก็แรงของลูกจนลูกหมดแรงจนลูกได้ออกปากขนาดนี้ก็หวังว่าเป็นบทเรียนเนาะทำให้แม่ได้มีสติตื่นนะคะให้คิดถึงลูกสาวก่อนที่จะหมดแรงหมดพลังนะคะ จนปล่อยโดยที่บ่ส่งเงินให้ใช้คนที่ลำบากเป็นเจ้านะลูกผู้ที่หักหลายห่วงหลายเออเกาะเจ้ากินอยู่หั่นซอยเหลืออย่างเจ้าบ่ได้เด้อแม่เอ่ยอันนี้ค่อยเว้าเองเด้อ นะอีหลีให้นึกถึงผู้สร้างผู้ให้แดบรรดาแม่ๆช่วยกันแชร์ไปนะเปิดโลกกว้างแล้วก็ออกความคิดเห็นให้แดเด้อ อืมซอยเหลือกันนะคะ นี่ก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งที่ส่งเข้ามา อ่านเงึกๆงักๆขออภัยไม่เอาแว่นขยายออกมา <laughs> อ่านกับจอโทรศัพท์เล็กๆนะฮะ เอ้ย เนี่ยหูบ่นอมันบ่โลกสวยคือว่านะอืม มากมายปัญหา ไผว่ามาดามสบาย เมืองนอกเมืองนา หากินบ่ได้ ง่ายๆบั้นปลายชีวิตความฝันก็คือกลับไทยพวกเจ้าโปรดจงเข้าใจมาดามวอนวายเข้าใจกันบ้างเข้าใจลูกสาวเจ้าได้เด้อแม่เอ่ยพ่อเอ่ยนะ เออ อ่า เลี้ยงนกเลี้ยงป่า อืมบุญวาสนาแต่ละคนพี่น้องขาว่าแล้วก็ไปค่ะ